เธอถอนหายใจทำไมฟอร์ฟิน
เราลำบากใจน่ะ
ลำบากใจอะไรหรอ
เพราะว่ามีหนุ่มๆมาทักหาเรา เราเลยไปคุยกับเขาด้วย
อ้าวแล้วเธอรู้จักเขามาก่อนเหรอ
เปล่าอ่ะ
อืม แต่ว่ามันอันตรายนะ เธอจำที่คุณครูสอนเราไม่ได้เหรอ
สอนอะไรเราไม่เห็นจำได้เลย
เขาอาจจะมาในรูปแบบมิตร
มิตรแปลว่าเพื่อนเหรอ
มิจฉาชีพ ไหน เราขอดูรูปได้ไหม
นี่ไง แต่เที่ยงนี้เขานัดเจอเราหน้าโรงเรียนน่ะ
อุ๊ย มันอันตรายนะ เราลองไปปรึกษาคุณครูก่อนไหม
อืม ก็ดีนะ อืม
ครูคะมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
มีอะไรกันเหรอ
นี่ค่ะ
พวกหนูคิดว่าเป็นมิจฉาชีพทักมาหลอกค่ะ
หืมเอ้า ใช่ไหมนี่ ทักมาแล้วนี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าว เนี่ยรออยู่หน้าโรงเรียนแล้วนี่ เดี๋ยวรออยู่นี่นะ เดี๋ยวกูออกไปดูก่อนนะ
A few moments later.
เฮ้ยเกือบไปแล้วนะเธอนะเธอรู้ไหมเมื่อกี้นี่ มันไม่ใช่คนที่อยู่ในโทรศัพท์เลยนะ เป็นอีกคนละคนเลยนะครับ เขาเอารูปคนหนึ่งมาแปะดีให้เธอมาหาครูก่อน ถ้างั้นถ้าเธอสองคนออกไปพบเขาเลยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น วันนี้ก่อนกลับบ้านไปพร้อมกับพี่เขาเดี๋ยวครูจะไปประสานกับฝ่ายปกครองในหมู่บ้านของเรานะครับมาขอบใจมาก
ขอบคุณค่ะ